ของดีในตัวคุณอยู่ตรงไหน คุณเชื่อเท่าไหร่ มันก็เพิ่มศักยภาพให้กับคุณ เช่น กูทำไม่ได้ กูไม่รวย กูไม่ดัง ชีวิตของกูก็แค่นี้แหละ ศักยภาพมันก็แค่นี้ ความสามารถมันก็แค่นี้ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าความเชื่อเปลี่ยน ศักยภาพเปลี่ยน การลงมือทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ออกมาเปลี่ยน เมื่อรู้ว่าผลลัพธ์ออกมาว่าทำได้ ความเชื่อก็เปลี่ยน ทุกๆอย่างก็เปลี่ยน ก็ทำให้วงจรมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เปลี่ยนความเชื่อ มีความกล้า ความสามารถก็มา เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตคุณ ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวย ติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook คลิปนี้ บ๊ายบาย